ตรงหน้านะครับเป็นเครื่องเลื่อยสายพานนะครับของลงฟู Taiwan นะครับรุ่น RF-712DR นะครับผมตัวนี้นะครับพิเศษกว่ารุ่นธรรมดาคือ RF712N ตรงที่นะครับมีตัวฐานหมุนแบบนี้เราสามารถที่จะหมุนตัดใบเลื่อยนะครับตั้งใบเลื่อยนะครับไม่ต้องหมุนที่ตัว ชิ้นงานแล้วนะครับเราใช้วิธีหมุนใบเลื่อยได้ถึง45องศานะครับผม นะครับถ้าเกิดเราใช้วิธีหมุน ที่โครงเลื่อยก็จะสะดวกกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็แน่นอนครับผม เราสามารถตั้งแรงกด ได้ด้วยนะครับตัวเขาเรียกว่าวาล์วไฮดรอลิกตัวนี้นะฮะโอเคตัวนี้นะครับก็ใช้ไฟ220โวลต์ครับมอเตอร์ขนาด3ส่วน4แรงม้านะครับผมโอเคส่วนการเปลี่ยนความเร็วรอบนะครับจะเป็นการเปลี่ยนด้วย เขาเรียกว่าร่องสายพานนะฮะต้องเปิดฝาเครื่องนะครับผมตรงนี้มี detail อยู่แล้วนะครับโอเคตัวนี้ก็จะมีฐานเครื่องใบแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็จะมีปั๊มหล่อเย็นนะครับผมชุดปั๊มหล่อเย็นนะครับมีสายมีอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูการใช้งานกันนะครับผม เบื้องต้นเมื่อได้เครื่องไปเครื่องจะอยู่ในสภาพนี้นะครับตัวฐานเครื่องจะถูกล็อกด้วย handle ตัวนี้ครับถ้าเกิดเราต้องการตั้งองศานะครับผมเราปลดล็อกตัวนี้นะฮะดันออกมาอย่างนี้ฮะแล้วก็ตัว ใบเลื่อยนะฮะตัวโครงเลื่อยก็จะหมุนได้เมื่อเราออกแรงผลักแรงดึงแบบนี้นะครับผมตัวโครงเลื่อยสังเกตว่าจะไม่ชนกับตัวโครงสร้างของเครื่องครับเราสามารถที่จะบิดได้เลยนะครับผม มากสุดของเขาคือ45องศานะครับนี่ครับผมหมุนมาที่45องศาแล้วนะครับผมโอเค หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราต้องการเขาเรียกว่าเปิดตัดนะครับเราก็ยกเครื่องขึ้นเลยครับ นี่นะฮะ เปิดตัดใส่ชิ้นงานนะครับผมถ้าเกิดเราต้องการยกขึ้นมาแล้วล็อกตำแหน่งไว้นะครับให้มาโยกที่วาล์วตัวนี้ครับมาทางด้านนี้แบบมือนะฮะให้หมุนตั้งฉากจากสภาพปกตินะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถปรับความเร็วนะครับของวาล์วนะฮะที่ตรงนี้ได้นะครับผมตรงวาล์วตัวนี้นะฮะปรับเร็วปรับช้านะเดี๋ยวมาดูการเคลื่อนที่ของเขานะฮะนี่ฮะผมปรับให้วาล์วไฮดรอลิกนะครับมีการปล่อยน้ำมันครับผมถ้าเกิดเราต้องการปรับเร็วปรับช้านะแบบนี้ก็จะช้าลงนะฮะแบบนี้ก็หมุนทวนเข็มก็จะเร็วขึ้นนะฮะทำให้การลงของโครงเลื่อย ปรับด้วยตัวกระบอกไฮดรอลิกนี่เร็วขึ้นนะฮะตัว release น้ำมันเขาปล่อยไวขึ้นนะฮะ โอเค มาดูครับเมื่อเครื่องนะครับลงมาตัดจนสุดนะครับผมตัว ระบบเขาเรียกว่า ตัวระบบตัดนะฮะมันจะมีตัวตัดการทำงานมอเตอร์อยู่ครับเป็นสวิตช์ตรงนี้นะฮะดูนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะสวิตช์ตรงนี้นะฮะ ค่อยๆเคลื่อนมานะครับนี่ครับ แปะนี่ครับคือมอเตอร์จะถูกตัดเลยครับเดี๋ยวไปดูการทำงานจริงครับ ตอนการเปิดเครื่องหลังจากเสียบปลั๊กแล้วนะครับเราก็ปลด emergency switch นะครับตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ครับแล้วก็กด power on เลยนะครับจังหวะนี้ครับมันจะยังไม่ทำงานจนกว่าเราจะยกขึ้นนะครับผมให้พ้นจาก limit switch นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราตั้งความเร็วนะครับผมตั้งให้หนืดครับแล้วก็กด on เลยครับผม นี่นะฮะ ถ้าเกิดต้องการจบไวนะครับผมแล้วก็ หมุนทวนเข็มครับตัววาล์วตัวนี้ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวหยุดแล้วนะดูนะ โอเค เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ไม่ได้ซับซ้อนครับผม ส่วนการเปลี่ยนความเร็วรอบนะครับ ก็เปิดฝาเครื่องนะฮะ เปิดฝาตัวนี้ซึ่งเรามีวิดีโออยู่แล้วนะครับผม มันเหมือนกันทุกเครื่องครับ RF 712N RF 812 RF 912ครับเหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดรอบการปรับรอบด้วยสายพานนะครับ นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือฐานเครื่องครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ใบเลื่อยตัดเหล็กนะปกติจะมาจากไต้หวันจะเป็นใบคาร์บอนนะครับผมเราก็จะแถมไปก็คือจะมีใบ high speed อีกหนึ่งใบนะครับใบจากเยอรมันนะฮะแล้วก็นะครับผมตัวปั๊มหล่อเย็นนะครับ แล้วก็ฐานเครื่องแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับตัว stopper นะครับผม stopper จะเสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับ ซึ่งเราต้องการล็อกตำแหน่ง stopper ได้นะโดยใช้ประแจ L นะไขเซตสกรูข้างใต้นี้นะฮะตรงนี้ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะฮะเสร็จแล้วเราพอยึดเข้าไปเนี่ย ตัวนี้เองนะตัว stopper เองมันก็สามารถเลื่อนได้อีกนะฮะปรับได้สะดวกนะครับผมด้วย knob ตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ โอเค นี่คือตัว stopper ชิ้นงานนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับผมสำหรับเครื่องเลื่อยขนาด 7 นิ้วแบบฐานหมุนนะครับ รุ่น RF-712DR จากโล่งฟุ Taiwan นะครับผม พร้อมส่งครับ